สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับโยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่นะครับ ตัวนี้เป็นรสใหม่ของเขานะครับ สีชมพูนะครับเขาใช้คำว่าเป็นกลิ่นเกรปฟรุตและกุหลาบ สีเขียวพาสเทลนะครับเขาใช้นะครับคำว่าตัวนี้เป็นเกรปเบอรี่และแครนเบอรี่นะครับ ก็ ใส่ที่ซื้อมาเขาบอกนะครับ เพราะมันราคา 15 บาทไอวี่ธรรมดา 10 บาท ไอ้นี่ 15 บาท เดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่า เฮ้ย เพิ่มมาอีก 5 บาทมันคุ้มไหม แต่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับสีชมพูเขาจะบอกว่าเป็นวิตามินซีผสมคอลลาเจนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีเขียวนะครับเขาจะเป็นวิตามินซีผสมไฟเบอร์นะครับ เดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับ แต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้มีนมนะจ๊ะ ดังนั้นนะครับใครแพ้นมหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็ไม่ใส่สีแล้วก็ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์นะครับ ส่วนตัวนี้น้ำตาล 15 กรัม และตัวนี้น้ำตาล 16 กรัมนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับน้ำตาลน้อยกว่ากัน 1 กรัมนะจ๊ะ มาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ กล้าขายก็กล้าชิมครับ ดูที่จะคุ้มไหมนะปึ๊บ อ่ะโอเคครับ อันนี้นะครับกล่องสีเขียวนะครับ อันนี้กล่องสีชมพูนะจ๊ะ เทออกมาก็สีเหมือนกันเลยจ้ะว่าเขาไม่แต่งสีนะครับ โอเคครับ คราวนี้ดมกลิ่นนะจ๊ะ โอเค เฮ้ยเนี่ยรู้เลยนะครับ เป็นกลิ่นผลไม้แบบ mixed berry นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ดมนี้ เฮ้ยโอเค เฮ้ยไอ้นี่โอเคนะ เป็นกลิ่นกุหลาบแบบค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดังนั้นเขาแต่งกลิ่นในเรื่องของกลิ่นค่อนข้างจะดีทั้งสองตัวนะครับ ทั้งกลิ่น mixed berry และกลิ่นกุหลาบ โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้ชิมรสชาตินะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาตรงๆนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดในเรื่องของเนื้อ มันจะมีความอะไร ความหวานน้อยกว่าไอวี่ที่มันกล่องละ10 บาทนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความมันน้อยกว่าไอวี่กล่องละ10 บาทนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ย เฮ้ย ใครชอบแบบอะไรแบบไอ้พวกน้ำตาลรสชาติแบบน้ำตาลน้อยๆนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น ใส่น้ำตาลน้อยนะ นอกจากมันจะหวานน้อยกว่า ไอ้ความมันนะครับ มันก็จะน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบอย่างนั้นก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องรสชาตินะ ไอ้นี่ได้ mixed berry ค่อนข้างจะดีนะครับ เป็น mixed berry แบบดีเลยล่ะ ไอ้นี่ก็กลิ่นกุหลาบแบบ อ่อนๆ ก็ค่อนข้างเนี่ยใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ พูดง่ายก็คือไอวี่รสปกติที่ลดความหวานลดความมันลงมาแค่นั้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ากินประโยชน์ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเฮ้ยมันก็ได้ประโยชน์มากกว่ากล่องละ10 บาทนะครับ แต่ว่าในเรื่องรสชาติไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่เลยครับ ในเรื่องของเนื้อสัมผัสของโยเกิร์ตไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาถือว่าทำกลิ่นได้ดีแล้วก็อ่ะเขาก็ให้ประโยชน์มาเยอะดีนะ มากกว่าละ10 บาทนิดนึงนะครับ โอเคครับไม่จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนเนี่ยนะครับ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องเมียนได้ครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า